ศรัทธา แปลว่าความเชื่อ เมื่อบุคคล เชื่อในสิ่งใดแล้ว ก็จะประกอบจิตในสิ่งที่ตนเชื่อนั้น อย่างไม่ย่อท้อ เช่น เชื่อว่า พระธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า สามารถพาบุคคล ให้พ้นทุกข์ได้ ก็จะเป็นเหตุ เป็นกำลังใจ ที่จะประพฤติปฏิบัติธรรม อย่างไม่ย่อท้อ ไม่ช้าก็จะประสบความสำเร็จได้ ไม่มากก็น้อย ดังนั้นศรัทธาจึงนับว่าเป็นคุณธรรม ที่ยังประโยชน์ให้สำเร็จได้อย่างยิ่ง สมดังพุทธศาสนสุภาษิต ที่ว่า ศรัทธาสาธุ ปฏิทิตา ศรัทธาตั้งมั่นแล้ว ยังประโยชน์ให้สำเร็จ ขอเจริญพร